สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับสี่ฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับก็ทำเป็นแยกนอยให้แต่ละรอบนะครับก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดนะครับที่อาจจะเป็นสมาชิกใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะ ท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเนาะหรือว่าท่านใดอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆเนาะกลุ่มก็เป็นกลุ่มฟรีนะครับย้ำอีกทีเป็นกลุ่มฟรีนะครับ สำหรับนะครับพี่ๆฮานอย กาชาดนะครับเมื่อวานนี้ผมให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกหกศูนย์แปดเก้าเจ็ดนะครับเน้นเจ็ดแปดเนาะ กับหนึ่งแปดแต่เขามาศูนย์แปดอืมนะครับ น่าเสียดายเนาะน่าจะมาหนึ่งแปดให้เราจะได้เด้งๆนะครับใครรุ่นที่เจ็ด เข้าไปที่เก้าเจ็ดนะครับแต้มเดียว ส่วนนะครับผม ฮานอยพิเศษให้สองกับหกนะครับผลที่ออกสอง สาม หก กับหนึ่ง สามอันนี้ก็เสียดายตรงสามตัวนะครับพี่เนาะผิดแต้มเดียวนะครับ ก็ ถ้าผมเน้นสอง สามเนาะนะครับแล้วให้หก สอง สามไม่ได้เฮแน่นะครับพี่ๆเนาะ ก็สองไปอยู่หลักร้อยนะครับเนาะมาเป็นเพียงแค่เลขเด่นนะครับ ใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หก สาม สาม หกนะครับเน้นๆนะครับรอบนี้ก็ถือว่าได้เฮสองรอบแล้วนะครับ ส่วนฮานอยปกติ ผมให้หกกับแปดนะครับพี่ๆผลที่ออกเก้า เก้า สี่กับเจ็ด สามนะครับพี่ๆเนาะ ในรอบเนี้ยถามว่าเก้าเนี่ยผมก็ชอบไหมชอบนะครับพี่ๆเนาะแต่ชอบหกเยอะกว่านะครับพี่ๆเนาะ นะครับ หก สี่เข้ามาเก้า สี่นะครับรอบนี้หลุดไปเนาะไม่มานะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับพระเอกของเรา ให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกสี่ หก ศูนย์กับหนึ่ง หกนะครับใครรูดที่หกเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆเนาะเด้งบนเด้งล่างแล้วก็ของเราสี่ หก ศูนย์นะครับพี่ๆสี่ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ก็ให้อยู่นะครับเนาะ นี่ศูนย์ หก เจ็ดนะครับ สี่ หก ศูนย์เนาะมาทั้งสองตัวเด่นนะครับพี่ๆมาทั้งสองตัวเด่นนะครับ ศูนย์กับหกนะครับก็ถือว่าได้เฮนะครับรอบ วี ไอ พี ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในน่าจะวันหรือสองวันก่อนที่ผมพูดว่าในรอบ วี ไอ พี เนี่ยถือว่ามามาดีกว่าทุกๆแนวทางฮานอยนะครับพี่ๆเนาะลองสังเกตดูได้นะครับ บางทีก็มาเกือบทุกวันนะครับไม่มาตัวเด่นก็ตัวรองเนาะนะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ ฮานอยกาชาดเนาะรอบแรกของเราวันนี้ขอให้มาในตัวเจาะตัวเน้นนะครับเมื่อวานนี้มาสายรูด วันนี้ให้ไปที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะครับสายรูดผมให้ไปที่ เลขสามนะครับ สามศูนย์ สามแปด สามเก้านะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดแปด สามตัวให้ไปที่เจ็ดสามศูนย์นะครับ นะครับอันนี้ฮานอยกาชาดนะครับผม ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ <coughs> ฮานอยพิเศษ ผมให้ไปที่เลข เจ็ดกับเลขเก้านะครับพี่ สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม สามตัวผมให้ไปที่เจ็ดเก้าสองนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบ อืมลืมขีดเส้นใต้ให้นะครับ ส่วนฮานอยนะครับพี่ๆฮานอย ปกติเนาะฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลข หนึ่ง กับเลขเก้านะครับหนึ่งกับเก้าเนาะ สายรูดให้ไปที่เลขเก้าอืมนะครับวันนี้ผมชอบเก้านะครับพี่เก้าเด่นนะครับเนาะ ขอให้มานะครับพี่ขอให้มาเก้านะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะครับผม เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ หนึ่งเก้าสาม นะครับพี่ นะครับ ก็จะประมาณนี้ฮานอยปกติ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ วันนี้ได้ ห้ากับเก้านะครับพี่ๆได้ห้ากับเก้าเนาะ วันนี้ วันนี้ได้ห้ากับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก สามตัวนะครับ เก้าห้าหก นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะ นะครับผมก็นะครับจะประมาณนี้นะครับพี่ๆสี่ฮานอยเนาะตั้งแต่ฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับชื่นชอบในรอบไหนวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมีโชคกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ